สำหรับมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวพาผมแม่พี่น้องนะคะ มาซิมไข่ไข่ล้างไข่
ไข่ ลูกเป็ดเวียดนาม หรือว่าบางคนก็เรียกว่าไข่ตัวไข่ล้างรังค่ะ
น้องเล็กเอามาฝากนะคะนี่เอามาฝากเป็นแพงเลยที่จริงเรากินเบิดไปแล้วล่ะหน่อยหนึ่ง
อืม อ่ะ สูตร original เนี่ยเขาต้องซดน้ำนะคะพี่เหมย ต้องซดน้ำมันต้องซิมน้ำมัน น้ำมันจะมีความนัว
มันบ่ข้าวนะที่แรกๆอ่ะแต่เห็นที่แรกๆว่าเอ้าแกกินเลยเข้าใจว่ามันสิข้าวแต่ว่าอันนี้มันมันมันไม่ข้าว
ๆเอาให้พี่เหมยการันตี
นะคะ
อืม
เนื้อที่สองหรือด้วย
กินนำแหน่
ฮะ
กินนำแหน่
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอป้อนแฟนพี่นะคะ
กินนะ อุ๊ยบ่แม่น
ค่ะได้
อืม
ให้น้องป้อน
อ๋อ
เอา
หือ น้องยังป้อนเจ้าก็ป้อนข้อยเนาะบ่มัน
คอยป้อน คอยคอยป้อนอ้ำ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 มามา
มันสิบ่แซ่บคือจั่งน้องป้อนแหม
นับเข้าคือ
ให้น้องป้อน
บ่เป็นหยังค่ะ
จะได้ได้เหรอพี่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เขา
ทำบุญทำทานกับผู้เฒ่าค่ะ
ป้อนอีกนะครับ
เอา
ป้อนอีกนะหมดหน่วยเลยก็ได้ป้อนทั้งเปียกทั้งหน่วยนั่นล่ะ
เอาเอาทั้งเปลือกเลยเหรอคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เอามีอีกก็ได้ครับแซ่บ
เป็นไรคะ
เอาไม่เอาเอาเอาอีกค่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้เลยเหรอคะ
ครับ
เบิดไว้แล้วค่ะเบิด
อู้
ตายบ่มึง
ห้าม ห้ามคาย ห้ามคาย ห้าม เอาไปให้หมด อย่าสุด
อ้าว
อย่าสุด
งำ
อ้าว
อย่าสุด
งำ
เอา
เอือน
เอาเกิน
เอือน
เกิน
เอือน
ทุบหลัง ทุบหลัง
ตายซะ
ตัวงามปานใดก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ
เนี่ยแหละ
เปียกก็ยังแซ่บ
เปียกก็เซฟ
แม่น คนงาม คนงามป้อน
โอ
เอ้ยเออเอา
้
แต่อยากสั่งสั่งแต่ค่ะน้องเล็ก
แล้วเวลาเมียป้อนนี่ไม่อร่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
สั่งนี่แต่ก่อนเลยขายเนาะเดี๋ยวนี้เล็กบ่ได้ขายเลยก็เลยเอามาให้พี่ๆจิ้มซื่อๆเนาะจ้ะแต่ว่าลอง
อืม
แซ่บแซ่บ
search เข้าไปเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็อาจสิขายอยู่อะไข่ลูกเป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ล้างรังค่ะ ลอง search เข้าไปถามหาเด้อจ้ะ
เว้า เว้าอยู่นี่คือเราไม่ได้ขายนะครับพี่น้องต้องเอามา
ครับ
ค่ะ
แม่นหยังอีกให้เก็บเต็มแก้มรู้แล้วบักเอาเอ้ยไปหาเป้าแท่นอยู่ปุ่นไปนี่ล่ะใครติดเต็มแก้มอยู่ปุ่น
ป้อนอีกแหน่จักหน่อยนะครับ